อืมเฮ้ยครึ่งต้นแล้วเหรอ คมแน่เรื่อยไม่ใช่ไม่คม โอ้ โอ้เอาปล่อยมันรูดลงมา ขาดให้ขาด จะโดนนี่ต้นเล็กกูนี่เปล่าวะ ไม่เออมันนะไปตัดก่อนนะกิ่งอะมันดึงอยู่น่ะ เอากิ่งให้มันออกจากต้นนี้ก่อนเดี๋ยวมันโหนลงเลยเออนั่นแหละแถวนั้นนะ ตัดกิ่งพยุงออกไปก่อนเชือกเขาอะ เอออย่าอย่าไปดึงมีดิปลาเถาดึงมันลงมาทำไมเรา เออให้มันให้มันลงบนบนเออขึ้นไป นั่นแหละ โอ้โหทำไงวะน่ะ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหตัดขาดเฉยเลยงี้ถ้าไม่มีอะไรนี่มันสบายเลยเนาะ ถ้าไม่มีอะไรขวางนี่สบาย เอ้าอะไรล่ะน่ะ เชือกก็ไม่มีเดี๋ยวก่อน หาเชือกเอออย่างนั้นแหละห่างแล้ว เออลงแล้วเห็นไหม อ๋ออ๋ออ๋อ เอาไม่ได้ต้องตัดนี่ให้ขาดเลย ตัดให้ขาดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บนบน อะไรวะ
หนีบเลย
เออโอ้โหเออดีเด้งเลย <laughs> โดนต้นนั้นเด้งเลย เข้าท่า อืม ไม่ใช่เล็กนะเนี่ย แต่ละต้น ดูสิ สองกำมือโอบไม่มิด ดูพยุงเรา <laughs> มึงมึงเล่นอย่างเงี้ยพยุงกูก็ไม่โตทีโอ้โหใหญ่เหลือเกิน ลงให้หมดทีเนี้ย ไม่ให้ไม่ให้โผล่แล้ว ไม่ให้สูดอากาศแล้วพวกมึงเนี่ย อึ๊บ
สักพักเกิดพ่อ
อืม
หาอะไรทีนี้
อะไรหาอะไร นี่ อันนี้ กฐินอ้าว นี่เชือกเขา แล้วก็โน่นอีกต้นนึงเห็นไหม ตัดไปแล้วเนี่ยต้นนี้ เยอะยังอยู่เยอะ วันนี้ วันนี้ก็ลงได้เยอะแล้วครับ นี่ ใหญ่กว่าท่อนแขนนะนี่ เข้าเตาได้ทั้งนั้นนะพวกนี้ เนี่ยที่พาดอยู่นี่ก็ใช่หมด อ้าวใช่ที่ยังไม่ได้ดึงลงมาโถ ไม่เห็น มันต้องดึงลงมาเนี่ย เออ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 ลงไปตรงไหนปะโถเอาเอาเอา มันรู้จะไปลงตรงไหนเอา เดี๋ยวมีดมาตัด โอ้โหหมุนเลยกล้อง นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาจากต้นนี้ ดูพยุงเลยต้นนิดเดียวแค่นี้ ไม่โตเลยครับโดนคุ้มหมด ไม่ได้ดูแล โอ้ย ออกมาเยอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยอดนี้หัก ค่อยๆเอาขึ้น